คือทุกวันเนี้ย กูมีมังฮวา BL เรื่องหนึ่งที่ ทุกวันนี้กูอ่านแล้วนะมันจบไปเป็นปีแล้วด้วยกูอ่านจนจบแล้ว แต่กูไม่เข้าใจ <laughs> ไม่เข้าใจเหี้ยอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ดูเรื่องเลยเรื่องนี้ เรื่องนี้เว้ย บางคนบอกเอ้า เรื่องอะไรวะคือมันไม่ได้เป็นที่รู้จักอะไรขนาดนั้นนะเรื่องนี้กูเลยไปหาอ่านยากอีกนะว่าแบบใครที่มาพูดคุยกูก็แบบหาอ่านไม่ได้เลยว่าสรุปว่าแม่งเกิดอะไรขึ้นวะอีโด คนอ่านน้อย แต่กูชอบนะลายเส้นสวยดี คือพระเอกเนี่ยหัวทองนะแล้วก็นายเอกเนี่ยหัวดำ ทีเนี้ย เรื่องมัน คร่าวๆประมาณว่ามันมีปีศาจอะที่อยู่กับพระเอกแล้วก็นายเอก อยู่ติดตัวกันไปเลยนะ นายเอกก็จะหลอนบ่อยๆคิดถึงเรื่องในอดีตบ่อยๆคือทั้งพระเอกและนายเอกเนี่ยคือเขามีไอ้นี่นะเขามีปมในอดีตร่วมกันเนาะสมัยเด็กๆเนี่ยคือไอ้ปีศาจมือเนี่ยประมาณเนี้ย หรือถ้าไปอ่านในเรื่องมันจะมาเป็นแบบรูปแบบของเงาด้วยนะ ไอ้ปีศาจเนี่ย มันฆ่าพ่อฆ่าแม่ของนายเอกเว้ย แล้วในเรื่องอ่ะมันก็จะแบบว่ามีห้องหนึ่งอ่ะ เป็นห้องที่แบบนายเอกกว่าจะได้เข้าอ่ะก็คือตอนจบของเรื่องเลย ไม่สปอยแล้วกันว่าในนั้นมีอะไรอยู่ เพราะว่ากูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คือ เรื่องอ่ะ ที่กูงงนะก็คือไอ้ปีศาจเนี่ยมันคืออะไรกันแน่เว้ย ตอนแรกอ่ะกูคิดว่าปีศาจเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันไม่มีจริงหรอก มันก็แค่พระเอกและนายเอกอ่ะบ้าแล้วก็แบบ ฆ่าแล้วก็แบบหั่นพ่อแม่ของตัวเองเป็นชิ้นๆ แต่ความจริงไม่ใช่ ไอ้ปีศาจนี่มีจริงครับ มันไม่ได้ไม่มีจริงเลยเว้ย คือมันมีตอนหนึ่งที่ พระเอกไม่สินายเอก เนี่ยเดินตามทางนะแล้วทีเนี้ยกลายเป็นว่า เขาเนี่ย คือมันมีคนเดินผ่านนายเอกมาปรากฏว่าไอ้คนที่เดินผ่านไปแม่งแบบเหมือนว่าโดนทับตายห่าไปเลยร่างหายไปเลยเหลือแต่บ่อเลือดอ่ะ ใช่ครับเป็นแบบนั้นเลย คือแม่งตายแบบเหลือกลายเป็นแบบกองเลือดเลยอะครับทุกคน คือแม่งแบบอ้าวไอ้ปีศาจนี่มีจริงนี่ แล้วมันก็ไปออกข่าวว่าเนี่ยอยู่ๆก็มีคนตายปริศนา อีนายเอกก็แบบว่าตกใจว่าอ้าวเหี้ย กูแบบกูไปทำให้ใครตายซะแล้ว คือจนยันจบของเรื่องอะครับ ผมยังไม่รู้ว่าปีศาจตัวนี้มันคืออะไรกันแน่ <laughs> มันไม่ใช่หลอนแต่มันมีจริง มันมีพลังด้วยแต่มันไม่ได้แบบทำร้ายนายเอก คือเรื่องนี้คืออ่านนะคือเหมือน อ่านแบบการ์ตูนผีอะว่าไม่ผิดนะเพราะว่าบรรยากาศเรื่องจะค่อนข้างหม่นๆแล้วก็ดูน่ากลัวนะโดยเฉพาะยิ่งตอนที่นายเอกเนี่ยไปหา บ้านพระเอกนะครับโอ้โหน่ากลัวมากพูดเลยนะ คือนายเอกจะหลอนเห็นมือมาไต่บ่อยๆอ่ะ ถ้าไปอ่านตอนจบมาคือมึงจะแบบ งงกว่านี้อีกอะ <laughs> จริงๆ จนทุกวันนี้ก็ไม่เข้าใจใครที่เข้าใจก็มาเล่าให้ผมฟังในเมนต์ได้นะ อยากรู้จริงๆว่าสรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเว้ย มันแบบคืออ่านแล้วคือมันไม่เข้าใจอะแต่แบบกูชอบฉากเย็ดก่อน <laughs> แค่นั้นเลย แต่กูอ่านแล้วไม่เข้าใจอ่านมาเข้าใจประมาณนี้จริงๆนั่นคือที่รู้คือแบบว่าไอ้เดี๋ยวไม่สปอยดีกว่า อยากให้ไปอ่าน แต่คนรอบตัวนายเอกก็คือตายห่าหมดยกเว้นพระเอก นะ นั่นแหละทุกคน The Black Mirror นะครับ BL แนวจิตวิทยาก็ไม่ผิดนักแล้วก็แนว Horror นะ อยากให้ไปลองอ่านเป็น BL ที่ไม่ได้อยู่ในกระแสเท่าไหร่ตอนที่มันยังเขียนอยู่ก็ไม่ได้อยู่ในกระแสมากมายครับแต่อยากให้ทุกคนไปลองอ่านกันดู สนุกดีครับแต่ว่าอาจจะไม่เข้าใจบ้างหรือผมเป็นหรือเป็นที่ผมเองก็ได้นะที่ผมไม่เข้าใจอ่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ไปแล้วนะครับผม กับ DaLeaDL รีวิวมังฮวา BL นะครับ <laughs> มี BL อีกเยอะครับที่ผมอยากจะรีวิวก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม ไปแล้ว